สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับผม พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องนัว หนึ่งหกแปด Amulet ซึ่งช่องของเราภูมิใจนำเสนอ วัตถุมงคลแนวเครื่องรางของขลังที่ร้อนแรงที่สุดแห่งยุคสวนกระแสยุคเป็นอย่างแท้จริงเลยนะครับ นั่นก็คือ มีดหมอ เทพศาสตราเจ้าคุณพัฒน์ปุญญากาโม วัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์ หรือพระราชมงคลวัชราจารย์ ซึ่งท่านเป็นศิษย์ของหลวงปู่เทศวัดสะทะเล และหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ วัตถุมงคลของท่านนะครับมีด้วยกันมากมายหลายชนิด ซึ่งล้วนแล้วแต่มีพุทธคุณสูงด้วยกันทั้งสิ้น แต่เป็นที่เสาะแสวงหาของนักสะสม ลูกศิษย์ลูกหานำไปใช้แล้วมีประสบการณ์เยอะแยะมากมาย เรียกได้ว่าพุทธคุณครอบจักรวาลจริงๆ และถือว่าไม่เป็นสองรองใครในยุคนี้ในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์และก็ประสบการณ์ นั่นก็คือมีดหมอของท่านนั่นเองนะครับ ปัจจุบันนะครับหลวงพ่ออายุหนึ่งร้อยปีแล้วนะครับเพื่อนๆ ท่านเกิดเมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า นะครับ คลิปนี้ก็เช่นเคยนะครับ เราก็จะมีวัตถุมงคลมาให้เพื่อนได้ศึกษา เพื่อเป็นแนวทางในการสะสมร่วมกันนะครับ พร้อมทั้งมีแบ่งปันให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ ใครที่สนใจนะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า ห้า หก หนึ่ง แปด นะครับ แอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันนะครับเพื่อนๆ โดยเฉพาะวันหยุดนะครับ ผมสามารถที่จะนะครับพูดคุยนะครับ กับเพื่อนๆได้ทั้งวันนะครับ ในกรณีที่ติดต่อผมแล้วไม่ได้รับความสะดวกนะครับ ก็มีหลายช่องทางนะครับ นั่นก็คือ Facebook Fanpage นะครับเพื่อนๆนะครับ ซึ่ง Facebook Fanpage ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ก็ลองเข้าไปกดติดตามกันเยอะๆนะครับเพื่อนๆนะครับ ซึ่งก็จะมีนะครับ วัตถุมงคลนะครับ พร้อมกับข้อมูลแน่นๆเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะเซฟข้อมูลแล้วก็เก็บไว้เพื่อจะศึกษาได้นะครับ ข้อมูลแน่นๆแบบนี้นะครับ ถ้ารายการไหนที่ตรงใจเพื่อนๆนะครับ ก็นะครับ ติดต่อแอดมินเข้าไปได้เลยนะครับ เพราะทำการซื้อขายได้ปกตินะครับ คุณโอนเงินมาเนี่ยคุณได้ของแน่นอนนะครับ รับประกันแท้ตลอดชีพทุกรายการนะครับเพื่อนๆนะครับ ไม่ต้องไปเสี่ยงกับ มิจฉาชีพที่อยู่ใน กลุ่มต่างๆนะครับ ซึ่งอันนั้นนี่เขาจะมีแอดมินแอดมินดูแลอยู่แล้วก็จริง แต่ถ้าเกิดกรณี นะครับโกงกันขึ้นมานี่เขาก็ ตามให้ ก็ไม่ได้ที่สุดนะครับที่ผมเคยเคย นั่นมาก็ไม่มีเคยตามได้ผมก็เคยโดนโกงนะครับโอนเงินไปแล้วไม่ได้ของ นะครับก็จนทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้คืนนะครับ ดังนั้นนี่อย่างของ ร้านของเรานี่รับประกันแท้อยู่แล้วนะครับแล้วก็ส่งของทุกวันนะครับสามารถที่เช็ค เครดิตได้เลยนะครับ พัสดุนี่เราจะลงให้ ตอนค่ำๆนะครับของทุกวันนะครับ ก็สามารถเข้าไปเช็คได้นะครับแล้วก็ นะครับผมเองผมก็จะส่งให้ส่วนตัวด้วยนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางนะครับนั่นก็คือ เฟซบุ๊คแฟนเพจเช่นกันนะครับเพื่อนนะครับก็เข้าไปกดติดตามกันเยอะๆนะครับ หลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมวัดห้วยด้วนสองเก้าหนึ่งนะครับ สะดวกช่องทางไหนไปช่องทางนั้นเลยนะครับ แต่ละเพจนี้ก็จะมีลูกค้าแตกต่างกันไปนะครับ ก็ใครที่เคยซื้อขายกับ ท่านใดนั้นก็นะครับติดตามได้เลยนะครับเพื่อน นะครับ วัตถุมงคลนี่อยู่ที่ผมนะครับ โอนเงินมาแล้วก็นะครับเดี๋ยวเขาก็จะทักมานะครับผมก็จะ ทำการจะส่งให้นะครับ ผมการันตีได้ทุก เพจนะครับที่ นะครับที่ผมดูแลอยู่นะครับเพื่อนๆสามารถที่จะโทรถามก่อนได้เลยนะครับศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า ห้า หก หนึ่ง แปดนะครับว่าเป็นเพจไหนบ้างนะครับ แล้วก็ นะครับ วัตถุมงคลที่ผ่านมือผมนี่รับประกันแท้ตลอดชีพทุกรายการไม่ต้องกลัวนะครับ คลิปนี้ก็ มาพบกับนี่เลยนะครับ ร้อนแรงที่สุดแล้วนะครับตอนนี้นั่นก็คือนะครับมีดเลื่อนสมณศักดิ์นั่นเองนะครับเพื่อนๆนะครับ ซึ่งอย่างที่ผมเคยบอกนะครับ ก็คือผมไม่ได้มี ส่วนเกี่ยวข้องอะไรอยู่แล้วนะครับกับมีดวาระของวัดนะครับ ออย่างปีหกสี่เนี่ยก็มีมีดวาระออกมาเยอะนะครับแต่รุ่นที่ผมสนใจที่สุดนะครับแล้วคิดว่านะครับอนาคตน่าจะไกลนะครับ ดังนั้นจึง นำมา แนะนำให้กับ เพื่อนๆนะครับซึ่งก็ไม่ต้องเชื่อผมนะครับเพราะว่ามีดวาระของวัดเนี่ยมีเยอะนะครับ ก็มีออกมาเรื่อยๆทั้งที่วัดสร้างเองแล้วก็ วัดอื่นมาขอสร้างหรือนายทุนมาขอสร้างนะครับหรือลูกศิษย์สายตรงมาขอจัดสร้างนะครับ ก็มีเยอะแยะนะครับเพื่อนนะครับก็ไม่ต้องเชื่อผมนะครับแต่ในส่วนตัวของผมนะครับผมชอบรุ่นนี้นะครับนั่นก็คือ รุ่นเลื่อนสมณศักดิ์ปีหกสี่นะครับ ตั้งแต่มี มีดที่เล่นมาตั้งแต่ปีห้าเก้านะครับขึ้นมานี้ก็ยังไม่เคยมีมีดเลื่อนสมณศักดิ์นะครับ ซึ่งนะครับหลวงพ่อท่านเป็นพระราชมงคลวัชราจารย์นะครับซึ่งท่านก็เลื่อนสมณศักดิ์จากพระครูวินิตปุญญากรนะครับ ซึ่งก็ข้ามชั้นมาเลยนะครับจาก ชั้นพระครูนะครับแต่ที่จะเป็นชั้นสามัญขึ้นมาแต่ก็นะครับข้ามมาเป็นพระราชเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ ดังนั้นนี่เลื่อนสมณศักดิ์ถือว่าเป็นรุ่นแรกนะครับก็จะมีออกมาสองขนาดนะครับนั่นก็คือห้านิ้วแบบนี้นะครับ จำนวนการสร้าง หนึ่งพันห้าร้อย เล่มนะครับแล้วก็ สาริกาแบบนี้นะครับจำนวนการสร้าง สี่ร้อย เล่มนะครับ ด้ามแกะท้าวเวสสุวรรณแบบนี้นะครับ ซึ่งนะครับราคาเนี่ยนะครับไม่ใช่บอกว่าห้านิ้ว ใหญ่กว่าแล้วจะแพงกว่าไม่ใช่นะครับ ตอนนี้นี่สาริกาแพงกว่านะครับเพราะว่าสร้างเพียงสี่ร้อยเล่มนะครับ แล้วอย่าลืมว่าพกไปไหนมาไหนก็สะดวกนะครับติดตัวเอาพุทธคุณนี่มีเลื่อนสมณศักดิ์นะครับเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งนะครับเลื่อนฐานะความเป็นอยู่ให้ดีขึ้น นะครับอันนี้ก็คือ เป็น อุปเทศของ เลื่อนสมณศักดิ์ทุกรุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นเหรียญของคณะ ของคณาจารย์ต่างๆนะครับ ก็จะถือคติแบบนี้มา เสมอมานะครับดังนั้นเลื่อนสมณศักดิ์ของเกจิใดก็ช่างนะครับถ้าทำออกมานี่จะประสบความสำเร็จนะครับ จะมีราคาที่สูง อยู่แทบจะทุกรุ่นนะครับแต่จะสูงแค่ไหนนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ อ่าอย่าง ที่แพงสุดก็น่าจะเป็นเหรียญ เลื่อนสมณศักดิ์หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ปีศูนย์แปดนะครับ ราคาเท่าไหร่นั้นไปเช็คดูได้นะครับตอนนี้ผมไม่แม่นแล้วครับแต่รู้ว่าหลายแสนนะครับเป็นเนื้อทองแดงธรรมดานะครับ หลายแสนบาทนะครับ หรือหรือทะลุล้านไปแล้วก็ไม่รู้นะครับเพื่อนลองไป หาดูนะครับเพราะว่าของแพงวันนี้ผมไม่ศึกษาแล้วครับเพราะว่าโอกาสเจอน้อยนะครับแล้วก็ไม่มีโอกาส ที่จะได้ซื้อขายเปลี่ยนมืออยู่แล้วนะครับ ดังนั้นรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์นี่ผมบอกเลยว่าเป็นรุ่นที่ เจ๋งสุดของปีหกสี่นะครับในส่วนตัวนะทัศนคติส่วนตัวของผมนะครับไม่ต้องเชื่อผมนะครับก็พิจารณาเอาเองนะครับเพื่อนนะครับ แต่ก็มีแบ่งปัน เรื่อยๆนะครับหมายถึงว่าผมจะไปบุกมา ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนผมก็จะไปบุกมานะครับ แต่เอาตรงๆนะครับพูดผ่านคลิปนี้คือผมไม่ได้จองไว้แล้วก็ นะครับ ผมไม่ได้จองไว้แล้วก็ไม่ได้มีเอามาเก็งราคานะครับเพราะทุกครั้งที่มีคนเจอเขาทักมาขายให้เนี่ย ราคามันก็จะขยับขึ้น ตามที่เขาหามาเขาบอกมันหายากก็หายากจริงๆนะครับ ถ้าผมไม่ไม่ทักให้เขาหานี่ไม่มีทางเจอนะครับ แล้วก็ นะครับ ราคาก็ขึ้นตลอดหายากแล้วก็ ไม่รู้นะครับเพราะว่าแต่ละรอบที่ผ่านมาเนี่ย นะครับ ราคาไม่เคยตรงกันสักทีนะครับ ผมก็ ถ้าผมไม่เช่าคนอื่นเขาก็เช่าเท่านั้นเองนะครับจึงเอามาแบ่งปันนะครับ ถ้าใครที่หาไม่ได้ก็ทักมานะครับหรือจะไปหาเองก็ได้นะครับอันนี้ คือดูคลิปผมนี่ศึกษา นะครับแล้วก็ ถามข้อมูลได้แล้วไปเช่าที่อื่นก็ได้นะผมไม่ได้ว่าอะไรนะครับเพราะผมมีหน้าที่เผยแพร่นะครับแต่ใครที่เชื่อมั่นเชื่อใจผมก็นะครับ ก็ทักมาเลยนะครับแล้วก็ได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีนะครับตอนนี้ราคานี่นะครับอย่าไปมองราคาเก่านะครับถ้าคุณมัวแต่มองราคาเก่า งั้นคุณก็ไปมองราคาจองเลยครับ บางเล่มผมบอกเลยครับออกจากวัด เจ็ดแปดร้อย นะครับทุกวันนี้ สองหมื่น กว่าเขาก็เช่าคุณอย่าไปสนใจเรื่องนี้นะครับคุณหาให้ได้ก่อนนะครับ แล้วค่อยไปติเรื่องของราคา ถ้าบอกว่าผมผมแพงก็ไปเอาที่อื่นเท่านั้นเองนะครับ มีดแปดรอบเล่มนี้ก็ยังอยู่นะครับเพื่อนนะครับยอมติดมือนะครับของพวกนี้จริงๆนะครับใครมีนะครับอยากจะปล่อยนะครับ มาคุยราคากันได้เลยนะครับตรงใจนี่ปิดให้เลยนะครับ อย่างเสาห้าใบรมดำแบบนี้นะครับเสาห้าปีหกสาม ก็ถือว่าเป็นมีดที่ออกแบบได้สวยงามมากนะครับ การแกะแบบนี้นะครับดูนะครับรายละเอียดนะครับ แกะได้สวยจริงๆนะครับใบรมดำนะครับด้านและฝักทำจาก นะครับไม้กุฏิเก่าหลวงพ่อกันวัดเขาแก้วนะครับ ซึ่งนะครับจำนวนการสร้างใบรมดำแบบนี้มีเพียงแค่สิบเล่มเท่านั้นนะครับแล้วเล่มนี้ก็หมายเลขสิบนะครับเพื่อนๆนะครับ รับประกันแท้ตลอดชีพทุกรายการนะครับ นะครับซองเดิมก็ยังอยู่นะครับ หรือที่ร้อนแรงนะครับที่สุดก็คือนะครับมีดวัดปกตินี่แหละครับ แต่ปีหกสี่นะครับซึ่ง มีดวัดปกติเนี่ยจะมีทั้งหมดห้าลายนะครับเริ่มจากน่องสิงหน้าเกี้ยวจากดาลายเสมา เต็มใบเสมาครึ่งใบนะครับแต่ตอนนี้ที่ผมนี่มีแค่สี่ลายนะครับไม่มีหน้าเกี้ยวนะครับ แล้วที่มา ล่าสุดนะครับจากนารายณ์สิบเล่มไปแล้วนะครับเหลือเล่มสุดท้ายนะครับ นะครับเหลือเล่มสุดท้ายแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับ นะครับน่องสิงต้นปีด้วยนะครับใบก็จะวิงวิงแกร่งๆนะครับ นะครับใครที่เล่นหาจะรู้นะครับ ส่วนจันทรายนี่ก็เป็นเพิ่งออกมานะครับ ดังนั้นรูปลักษณ์ของมีด ของช่างนี่แตกต่างกันนะครับเห็นไหมครับ นะครับนี่นะครับ ให้สะสมให้ดูนะครับอันนี้ก็เป็นต้นปีนะครับก็จะมีความใกล้เคียงกันนะครับแต่เมื่อเปรียบเทียบกับ นะครับ ปลายปีนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับคนละอย่างนะครับเพื่อนดูดีๆนะครับโค้ดตัวด้วยกันนะครับ นิยมสุดก็จะเป็นเสมาครึ่งใบนะครับที่คนตามหากันเยอะนะครับแต่รอบนี้มานะครับจากนารายณ์ไปเร็วมากนะครับ ก็ไม่รู้เป็นไรนะครับ สงสัยจะเป็นคนที่ยังไม่มีนะครับเขาก็เลย พอเห็นเขาก็วิ่งใส่เลยนะครับเพื่อน นะครับอีกรุ่นหนึ่งก็คือ มีดวาระของวัดปีหกสี่นะครับ ฉลองอายุวัฒนมงคลหลวงพ่อครบหนึ่งร้อยปีก็มีเข้ามาอีกหนึ่งเล่มนะครับเพื่อนๆนะครับ ส่วนแบบนี้นี่ก็นะครับใครที่สนใจก็ทักมาได้นะครับ นะครับอ่าเป็น นะครับสาริกาจิ๋วด้ามงาฝักงานะครับ ก็แล้วแต่จะได้นะครับอย่างด้ามแกะเล่มนี้จะเป็นพระปิดตานี่หายากนะครับก็จะมีพระปิดตาท้าวเวสสุวรรณ นะครับอีเสือ แล้วก็มีหนุมานนะครับ ส่วนสิงห์สองตัวที่แถมมานี่ก็จะเป็น นะครับ งาเหมือนกันนะครับ นะครับชุดนี้ก็นะครับเป็น รุ่นนะครับ ผ้าป่ายกช่อฟ้าศาลาร้อยปีนั่นเองนะครับเพื่อนนะครับ ราคาวัดนะครับ บวกนิดหน่อยนะครับเพราะว่าราคาวัดออกมานี่ก็ สี่พัน แล้วนะครับเพื่อนๆนะครับ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ที่ผมอย่างชุดนี้ผมแบ่งปัน สี่พันห้าร้อย นะครับแล้วก็ปิด ติดจองแล้วนะครับแต่ใครที่สนใจนี่เดี๋ยวผมหายอดให้นะครับก็ลองทักมาดูนะครับเพื่อนนะครับ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับเพื่อนนะครับรับประกันแท้ตลอดชีพแน่นอนนะครับ ใครที่สนใจนะครับ มีดของหลวงพ่อนะครับ นะครับปีหกสี่หรือไล่มาตั้งแต่ปีห้าเก้าขึ้นมานะครับ ใครที่เพิ่งเข้ามาศึกษานะครับก็คือมีดของวัดเนี่ยสร้างมาตั้งแต่ หลายปีมาเลยนะครับตั้งแต่ก่อนปีห้าเก้าแน่นอนนะครับแต่ที่ผมเอาปีห้าเก้ามาพูดเนี่ยเพราะว่า ผมเริ่มเล่นปีนั้นนะครับมีดวัดก็มีนะครับมีดวัดปกติแบบนี้นี่ปีห้าเก้าแต่จะไม่ต่อโค้ดนะครับจะต่อแค่พศนะครับแต่ถ้าคนดูลายตอกเป็นอย่างผมเนี่ยดูเป็นเนี่ยผมก็จะรู้ว่าแท้นะครับแต่ที่ผมไม่ไม่ค่อยเอามาเพราะว่าขี้เกียจมาขายแล้วพอไม่มีโค้ดแล้วลูกค้าก็จะมีคนทักบอกมันเก๊ตกใจแล้วเอามาคืนผมไม่อยากจะแบบนั้นนะครับ ผมก็เลยเอาที่แบบ แบ่งปันแบบมีโค้ดดีกว่านะครับก็เริ่มจากห้าเก้านะครับก็ปีก็เริ่มจากรุ่น สร้างหอฉันปีห้าเก้านะครับเป็นมีดวาระของวัดรุ่นแรกที่ต่อโค้ดและกรันหมายเลขอย่างเป็นทางการนะครับแล้วก็เป็นรุ่นพัดไพศาลนะครับ หลังจากนั้นปีหกสิบขึ้นมาก็จะเป็นมีดวัดนะครับที่ต่อโค้ดต้นปีก็คือโค้ดตัวพระนะครับภาษาขอมนะครับหรือคล้ายๆกับเลขสามไทยนะครับซึ่งเป็นโค้ดที่ตอก ตอกที่รู้สึกจะเป็น พระบูชานะครับ ก็เอามาตอกมีดไปด้วยนะครับ พอหลังจากนั้นก็จะมีมีดวาระที่โด่งดังเยอะแยะมากมายนะครับอย่าง นะครับ แปดรอบก็อยู่ในปีหกสิบนะครับปีหกสิบนี่มีดตำนานเยอะนะครับหอระฆังปีหกสิบนะครับ ไตรมาสปีหกสิบนะครับมหาการปีหกสิบนะครับ ก็ โอ้เยอะเลยนะครับปีหกสิบนี่เป็นมีด มีเด็ดๆอย่างนั้นนะครับมวลสารสุดยอดนะครับเสาห้าปีหกสิบแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นมาไปปลายปีก็จะเป็นโค้ดพัดนะครับคล้ายๆลายเซ็นนะครับเป็นโค้ดพัด นะครับพอปีหกหนึ่ง นะครับก็จะเป็นโค้ดพัดเก้าเจ็ด หกสองก็จะเป็นพัดเก้าแปดแล้วก็หกสามก็จะเป็นพัดเก้าเก้านะครับจนมาถึงปีนี้นะครับปีหกสี่ก็ออกมาสองโค้ดนะครับก็คือโค้ดปุยกาโมนะครับ แล้วก็โค้ด พัดร้อยนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะเจอโค้ดพัดร้อยนะครับโค้ดปุญญากาโมเนี่ยตอกมีดวัดเนี่ยแค่ต้นปีแค่ไม่กี่เล่มนะครับแล้วเขาก็ยกเลิกนะครับไม่ได้เอาไปไหนนะครับเอามาต่อมีดวาระนะครับดังนั้นนี่ใครที่มีมีดวัดปกติต่อปุญญากาโม อ่ากลายเป็นของหายากนะครับเพื่อนนะครับจำไว้เลยนะครับกลายเป็นของหายากนะครับอย่าง มีดวาระมันเกิดร้อยปีนี่ก็ตอกปุญญากาโมนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะครับแต่ถ้าเกิดเป็นมีดวัดที่ตอกปุญญากาโม อันนี้ถือว่าเป็นของหายากนะครับเพราะตอนนั้นออกมาแค่ไม่กี่เล่มผมก็แบ่งปันไปเกือบหมดนะครับผมก็เก็บไว้ดูหนึ่งเล่ม นะครับ มีเท่านั้นจริงๆนะครับ คลิปนี้ก็นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนัวของเราด้วยนะครับเพื่อนนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปเผยแพร่บารมีต่อไปนะครับใครที่สนใจนะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า ห้า หก หนึ่ง แปด นะครับ แอดไลน์เข้ามาเลยนะครับเพื่อนนะครับ หรือไม่ก็ Facebook Fanpage ที่แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับเพื่อนๆนะครับ คลิปนี้ก็ขอบารมีของเจ้าคุณพัฒน์ปุญญากาโมวัดให้ด้วยนะครับ จงปกปักรักษาและดลบันดาลให้เพื่อนมีแต่ความสุขความเจริญ ด้วยอายุวรรณะสุขภละลาภยศสุขสรรเสริญสัพยาปฏิภาณธนสารสมบัติ อุปสรรคใดๆโรคภัยใดๆก็ขอให้มลายสิ้นไปนะครับ ขอให้มีความสว่าง ทั้งทางโลกทั้งทางธรรมแต่บัดนี้ ตราบเข้าสู่พระนิพพานเถิดครับผม สาธุครับผม